สนับสนุนโดย Maybelline Clear Smooth All in One ผ้าอนามัยโซฟี
ทีมที่จะเริ่มทีมแรกคือทีมของคริสนะครับ พวกคุณมีเวลาเพียง ยี่สิบ นาทีนะครับ พร้อมหรือยังฮะ
ค่ะ
เริ่มเลยครับ
คนแรกที่คริสวางแผนไว้ พอคริสคิดว่าคริสอะได้แค่แบบเนาะพอแล้วดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยได้แค่ดูอะคริสก็เลยวางคนที่เขารู้มุมหน้าเขาเป็นอย่างดี
คนนี้คือ
เจสซี่
เจสซี่
ใช่
ไปฝั่งนี้ได้ไหมคะแบบนี้ตรงข้างหน้าตรงนี้ค่ะ ไปเอาหัวไปฝั่งนี้ได้ไหมคะ ได้ค่ะ
เจ๊จับสองมือจับสองมือ
ถ่ายเป็นคนแรกหนูตื่นเต้นนิดนึงแล้วก็กลัวมากเลยค่ะหนูกลัวจิ้งจกจระเข้ไอตัวเงินตัวทองคล้ายๆอีกัวน่านะคะตอนมองหน้าเหมือนกันเป๊ะเลย
เจ๊เจ๊ต้องเอามือมือข้างขวาไปไว้ข้างหน้า แล้วก็ยก
มั่นใจแล้วถ่ายเลย
ถ่ายเลย
ไม่เครียดไม่เครียด
เครียดเครียด
เอา beauty shot คือมันจะเป็นเฟรมมันแค่นี้
ใช่เฟรมมันแค่นี้แล้วเขาคือเขาเขาแสดงความกลัวไม่ได้เลยอ่ะมันจะฟ้อง
สัตว์มันก็จะเกาะ
ใช่นี่คือความท้าทายของโจทย์นี้
สวย
คอลูกลูกสาวคออย่าหน้าแข็ง
TeamCris เหรอคะต้องบอกว่าเจสซี่อ่ะอาจจะน่ากลัวแต่การชนะมันไม่ได้แค่คนเดียวไงอย่าลืมนะ
กระต่ายค่ะกระต่ายค่ะ
โอ้โอ้ไม่เอาไม่ดิ้นลูกพูดตรงๆหนูไม่ตื่นเต้นแต่เริ่มตื่นเต้นตอนที่แบบว่าเขาเรียก control สัตว์เริ่มยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ดีค่ะไปเรื่อยๆเอากระต่ายไปซอกคอสิ
ลองลูบหัวมันไหมลองลูบหัวมันปะ
โอ้ยกระต่ายเหมือนจะตาย คือบอกเขาตั้งแต่ข้างในอยู่แล้วว่าวิธีถือกระต่ายที่ถูกต้องอ่ะคืออย่าไปตรงนี้เขากระต่ายจริงๆเขาถือไม่ตรงคอก็ตรงหู
แต่มันก็เอาเอา control จริงๆนะพ่อหนูแบบหยิบกระต่ายมาเขาขวัญตะกุยตะกายใหญ่เลยแล้วก็แบบอึใส่หนู
ตอนนี้เชิญ mentor คิดเข้าได้เลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะพี่เดี๋ยวค่ะเอาเอาเอาจระเข้ก่อนได้ไหมคะจระเข้จระเข้ขอจระเข้นะเราเป็นเพื่อนเขาเราเป็นเพื่อนเขา
เห็นจระเข้นี่ตอนแรกคิดว่าตัวใหญ่มากแต่พอมาเห็นคือตัวเล็กติดเนี่ย
มันไม่ใช่จระเข้พี่มันคือจิ้งจกจิ้งจกเลยอ่ะกลัวมาก
นิดเดียวน้องนิดเดียว นี่เลยนี่เลยอย่างนี้เลยพอเขาเขาวิ่งเขาวิ่งน้องหันหน้าชนกับเขาเลย
มันมันเหลวว่ามันขยะแขยงอะมองมันไม่ได้จริงๆเพราะแบบน่าเกลียดมาก
มือเดียว มือซ้ายลง
อุ้ยตัวสั่นอะ น้องตัวสั่น
หน้า
เหลืออีกสี่นาทีนะครับ
ยังไม่ได้ถ่ายอีกหลายอย่าง
นึงประคองข้างบน
ประคองข้างบนประคอง
อีกมือนึงประคองข้างบน
น้องใกล้อีกค่ะน้องมองจระเข้สิหนูจะถืออะไรหนูก็มองสิ่งนั้นสิคะมองหน้าพี่ทำไม
อยากเปลี่ยนนี่ก็คือไม่ได้เลือกเองคือถ้าได้สัมผัสก่อนก็ คงจะแบบบายแล้วอันเนี้ย
ไม่น้องใกล้อีก
ว้ายไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอามาใกล้อีก หน้าอย่าเกรงค่ะหน้าอย่าเกรงเอาช้าๆเอามาใกล้ๆหน้าช้าอีกช้าอีกเอามาใกล้อีก นิดเดียวน้องนิดเดียวหัน rotate นิดนึงให้พี่จอนเห็นเออให้เห็นจระเข้หน้าด้วย เอามาใกล้อีก
อุ้ย
ท้องแตกเปล่า
โอเคไหมพี่คิดถ้าเมื่อกี้โอเคเปลี่ยนเลย
ลูกน้ำไม่ฟัง mentor หัวมันไม่รับอะไรอ่ะเขาตอนนั้นเนี่ยเขาอยู่ในโลกของตัวเองแล้วไม่รับฟังอะไรทั้งสิ้นเลย อันนั้นก็คือผิด
พักก่อนพักก่อน group shot
สองนาทีสุดท้ายนะครับ
หัวอยู่ที่กวางค่ะ ยกมาเลยค่ะ
พาดคอหนูเลยค่ะ พาดคอหนูตรงกลางเลยนะคะตัวอยู่ตรงกลาง
ตัวอยู่ตรงกลางค่ะหัวมาฝั่งนี้ค่ะ โอเค มาได้จับได้ไหม
สองคนข้างหน้ายืดตัวขึ้นนิดนึงค่ะกวางอย่าบีบคอเขานะลูก ปล่อยให้เขาไหลไปเลยค่ะเนี่ยหนูถือไว้ตรงนั้นแหละกวางกวางยกขึ้นมา ปล่อยเออหนึ่งสองสามหน้า อย่าเกรงค่ะ อย่าเกรงค่ะ
เขาดูซนอะ เลื้อยไปเรื่อยอะค่ะพี่
สัมผัสแรกก็แบบ เย็นๆอะลื่นๆกลัวงูอะกลัวงูมาก
เพราะเป็นเราเราก็กลัวนะจริงๆเป็นใครก็กลัวค่ะ
หลายครั้งมากที่ที่คริสหันมา กลัวกลัว คุณเป็น mentor คุณจะกลัวอะไรเนี่ยต่อหน้าเด็ก คุณต้องไม่กลัว
น้องเห็นแค่นี้เออมองกล้องหน้าค่ะหน้าหน้าอย่าเกรงจูนมองตรงค่ะจูนตรงค่ะจูนตรงค่ะ
อย่าอย่าคิดมาก
ขอโทษค่ะขอโทษ
หนึ่งสอง สบาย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 คริสเห็นว่ามีสักประมาณ สามสี่ รูปอะค่ะที่ที่หน้าน้องๆได้แล้วก็น้องงูก็ร่วมมือด้วยความเต็มใจ คิดว่า position มันมันโอเคสำหรับหนังสือโวที่เป็นหน้าเดียว
หมดเวลาครับ ทีมต่อไปนะครับเป็นทีมของลูกเกดครับพร้อมยังครับ
พร้อมตั้งนานแล้วค่ะ
งั้นเริ่มครับ
มั่นใจแค่ไหน มั่นใจว่า TeamLukkade ทำได้ดีกว่า TeamCris แน่นอน
มะปราง
งั้นที่ไหล่เลยได้ไหมคะ เอาข้างอย่างนี้ พี่คะข้างวางตรงนี้ ไหล่ได้ไหมคะ ค่ะไม่เอาไหล่เอาหน้าเอาหน้าค่ะ
mentor เกตครับ
ค่ะ
รอห้านาทีก่อนนะครับ
ไม่ได้พูดนี่คะเขาบอกห้ามพูด
โอเคเอามองกล้องขมวดคิ้ว ตรงคางหน่อย
ปล่อยคาง
mentor ครับห้ามขยับปากครับแต่ทำท่าได้
เขาได้ยัง
เชิญครับ พูดเต็มที่เลยนะครับ
เชิญเลยค่ะ
คริสบอกเลยนะตั้งแต่คริสอยู่ในวงการนี้มาคริสไม่เคยเล่นสกปรกเลย
พี่ผิดกติกาตรงไหนเหรอ
ห้ามลุกก่อนห้านาทีคริสไม่ลุกไม่พูด
ตอนที่เขา brief พี่ก็ถามแล้วนะว่าห้านาทีแรกเนี่ยห้ามใช้เสียงใช่ไหมเขาบอกใช่เขาแค่บอกว่าเรายังเข้าไปที่หน้าเซตไม่ได้แล้วห้ามพูดกับเด็กห้านาทีแรกเนี่ยพี่ผิดตรงไหนล่ะคะคุณน้อง
คริสเองมั้งที่ผิดที่ทำตามกฎทุกอย่างเลย
ถ้าน้องไม่ทำการบ้านเองก็ช่วยไม่ได้อย่ามาโทษคนที่ทำการบ้านค่ะ
อืม
ช่างผมมาไม่ดูผมให้เลยอ่ะปล่อยให้เดินมาอย่างนี้ได้ไงอ่ะโกรธจังเลยอ่ะ พี่อ่ะ หัวมาทางนี้ค่ะพี่หัวมาทางนี้เลยค่ะ
โอ้โห ขนลุกไปตลอดเลยค่ะ ทั้งตัวเลยจริงๆ
หันมามองนี่หันมาเดี๋ยวเขามาเองให้มือแตะ ให้มือแตะเขาแตะข้างใต้เขาก็ได้ หันมาทุกคน พี่จับหัวให้เขามาหน่อยเฉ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 ยเขาไม่ทำอะไรเขาไม่กัด
มาเป็นหัวเลื้อยมาเลยแบบ ก็ก็กรี๊ดแตกไปหลายรอบเหมือนกันค่ะ
หนึ่งปล่อยเขาหนึ่ง สองสามฮึบ อ่ะพอลงตัวแล้ว หันมาเลยครับหนึ่งสองสาม สวยมากนี่ระวังโกโก้ระวังปากพี่จะให้กดอีกสองครั้ง หนึ่ง สองสาม strong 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 strong
เหลืออีกหกนาทีนะครับ
ตอนแรกก็รู้สึกยากนะคะ แต่มันแบบบางทีมันแบบ ตัวมันจะห่ออย่างเงี้ยค่ะ แต่พอสักผ่านไปสักแป๊บนึงก็โอเคค่ะ
ยิ้ม น่ารัก เหมือนจะจุ๊บอะเหมือนจะจุ๊บอะ ยิ้มหน่อยหน้ายิ้มกว่านี้สนุก หนึ่ง สอง สวยมาก อีกวันหน้าค่ะพี่เอาหัวไปทางนี้ครับ บนสะโพกน้องเลยถูกแล้ว อยู่เฉยๆบิดเข่าลง อยู่เฉยๆบิดเข่าลงนี่ look at me อย่างนี้
ตอนนี้ถ่ายอีกัวน่าใช่ไหมก็ตอนนั้นมันเกร็งมันกลัว เป็นการถ่ายรูปที่เกร็งที่สุดเท่าที่เคยถ่ายมา
สุดท้ายพี่ลูกเกดต้องลงไปนอน นอนให้ดูอะพี่ว่าต้องทำแบบนี้ นี่ทำอย่างนี้ชี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้เลยนี่ ดันตัวเองขึ้นมานิดนึง มองกล้อง
เออสวยสวย
สวย
แต่ beauty shot ต้องใกล้หน้าหรือเปล่า
ก็นั่นน่ะดิกำลังงงอยู่คืออะไรเนี่ย beauty shot ตรงไหน
beauty shot คือหน้าและ เท่านี้ค่ะ ไม่มีเกินนั้นคือเต็มตัวนี่ก็ไม่ใช่ beauty shot แล้วไง
ยี่สิบวิสุดท้ายนะครับ
หน้ายกตัวขึ้นเปิดแขนนี้ข้างนี้หน่อย
เสร็จก่อนเวลาสิบวิด้วย
สำหรับบีบีมองรูปพี่เกดเสียดายแทนพี่เกดมากๆพี่เกดมีเวลาอยู่อะทำไมถึงหยุดพอแล้วฉันพอแล้วจบเรารู้สึกมันยังไม่พอแล้วมันเสียดายเวลามากๆอืม
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ปล่อยเขาปล่อยเขาปล่อยเขาไม่ต้องกลัว
ปล่อยเขาเลื้อยเขาเลื้อยไปไหนเราหันไปทางนั้น
อีกมือนึงลงอีกมือนึงลงหลับตาไป
เฮ้ยมันรัดพี่เข้าก่อนมันรัดคอน้องมันรัดคอน้อง